สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่าเรื่องราวข่าวสารหลั่งไหลกันมากมายเลยทีเดียว นอกจากเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่กลับมาแพร่ระบาดรอบใหม่เนี่ยนะครับ เรื่องที่ผู้คนให้ความสนใจมากในช่วงสุดสัปดาห์นี้ นั่นก็คือกรณีที่มีเรือยอชต์เนี่ยนะครับลำหนึ่งถูกไฟไหม้ที่จังหวัดภูเก็ต เพราะว่ามีข่าวคราวกันออกมาว่าผู้ที่ถือครองเรือยอชต์ลำนี้หนึ่งในสี่ชื่อนั้นก็คือนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจดังนั้นวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังกันว่า ตกลงเรื่องราวทั้งหมดนั้นเป็นอย่างไรเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างไรนะครับ คือเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเนี่ยนะครับ ก็ เริ่มที่จะมีข่าวกันออกมา ว่า มีเรือยอชต์ที่ชื่อว่าซินเวสตรา ถูกไฟไหม้ที่จังหวัดภูเก็ต เรือซินเวสตรานั้นเนี่ยนะครับมีขนาดระวาง หกสิบสี่ ฟุต ลักษณะเรือ หนึ่ง ชั้นครึ่งสีขาว จอดลอยลำอยู่ท่าเรืออ่าวปอแกรนมารีนาอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต เพลิงลุกไหม้บริเวณชั้นบริเวณบันไดท้ายเรือด้านขวา แล้วก็ลุกลามไปที่ท้ายเรือประมาณสักห้านาที เจ้าหน้าที่รปภเนี่ยนะครับ ที่ได้รับแจ้งก็ไปช่วยกันดับดับไฟ เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าความเสียหายเนี่ยก็น่าจะประมาณสักสามล้านบาท ก่อนหน้านั้นก็มีการรายงานข่าวว่าเจ้าของเรือสำราญเนี่ยนะครับเป็นนักการเมือง อักษรย่อคือทอทง ท้ายที่สุดเนี่ยครับเพจเสเพลเขาก็เลยไป ค้นหารายละเอียดมาครับคุณผู้ชม ก็พบว่าชื่อเรือยอชต์ในใบทะเบียนเรือคือซินเวสต้าเนี่ยตรงกับที่เป็นข่าว ในใบรายชื่อหรือว่าเจ้าของเนี่ยนะครับก็มีเจ้าของร่วมกันสี่คนด้วยกัน นะครับเจ้าของร่วมเรือลำนี้เนี่ยมีสี่คน คนแรกเนี่ยก็คือ นะฮะคืออีกสองคนเนี่ยเราไม่พูดถึงแล้วกันคนที่ได้รับความสนใจเนี่ยคนแรกก็คือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็ตรงตามที่เป็นข่าวคนที่สอง สกุลธร จึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ซึ่ง ปรากฏว่าเรือลำนี้เนี่ยนะครับเพจเสเพลก็ ไปเอามาให้เห็นรายละเอียดว่ามันจดทะเบียนเนี่ย ที่หมู่เกาะคุก หมู่เกาะคุกเป็นเขตปกครองตนเองของนิวซีแลนด์ประกอบไปด้วยเกาะเล็กๆสิบห้าเกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ มีพื้นที่เนี่ยสองร้อยสี่สิบตารางกิโลเมตร รายได้สำคัญของหมู่เกาะแห่งนี้ก็คือการท่องเที่ยว ที่สำคัญคือหมู่เกาะนี้เป็นเขตปลอดภาษี อีกด้านหนึ่งเนี่ยนะฮะเรารู้จักกันก็คือเกาะที่ นำพาไปสู่การฟอกเงินนั่นแหละ เห็นชัดว่าการจดทะเบียนทรัพย์สินจากนี้เนี่ยนะฮะย่อมให้เห็นถึงเจตนาบางสิ่งบางอย่างหรือไม่ นี่คือเพจเสเพลเนี่ยเขาพยายามที่จะตั้งประเด็น แต่ว่ามันมากไปกว่านั้นครับคุณผู้ชม คุณสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ครับ ฝากสื่อมวลชนแล้วก็ปปช.ตรวจสอบด้วยตรวจสอบด่วน ตรวจสอบว่าข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรและที่สำคัญคือไปตรวจสอบเปรียบเทียบกับบัญชีที่เคยยื่นต่อปปช.ก่อนและหลังพ้นตำแหน่งของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ว่าเรือยอชต์ลำนี้อยู่ในบัญชีที่แจ้งหรือไม่ถ้าไม่มี ก็บอกว่าท่าทางมันจะยุ่งละเพราะสงสัยว่าจะผิดกฎหมายปปช.ในเรื่องของการแจ้งบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จ แล้วกระมังครับ นี่เป็นข้อสังเกตของคุณสมชายแสวงการ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับก็ไปตรวจสอบในการในการยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ในขณะนั้นตอนที่เข้ารับตำแหน่งสสเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อปปชเนี่ยนะครับ ซึ่งเปิดเผยเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายธนาธรแจ้งทรัพย์สินรวมเนี่ยนะครับ นะครับรวมกับคุณรวิพันธ์ ซึ่งก็เป็นคู่สมรสนะฮะ ก็แจ้งกันไว้ที่ ห้าพันหกร้อยสามสิบสองล้านห้าแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบหก จุด หกสิบหก บาทกับอีกสองสตางค์ มีหนี้สินรวมเนี่ย หกแสนแปดหมื่นสามพันสามร้อย สาม บาทกับอีกสี่สิบห้าสตางค์มีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินอยู่ ห้าพันหกร้อยสามสิบเอ็ดล้านแปดแสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบสอง บาทกับเจ็ดสิบห้าสตางค์ ครั้งนั้นเนี่ยคุณธนาธรก็แจ้งว่ามียานพาหนะอยู่เนี่ยนะครับเป็นจำนวนเงิน สิบเอ็ดล้านสามแสนบาทก็แยกเป็นรถยนต์นะครับเป็นอัลพาร์ดหนึ่งคันรถกระบะนิสสันอีกหนึ่งคันและมีเรือยอชต์มูลค่าสิบล้านบาท ตรงนี้แหละครับจุดสำคัญคุณผู้ชมเรือยอชต์มูลค่าสิบล้านบาทได้มา ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำ มูลค่า กับวันที่นะครับ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คุณรวิพันธ์คู่สมรสแจ้งมียานพาหนะ สี่ล้านสามแสนบาท สามรายการก็คือรถยนต์ฮุนไดหนึ่งคันอัลพาร์ดอีกหนึ่งคันและเล็กซัสอีกหนึ่งคัน ในส่วนของเรือยอชต์เนี่ยนะครับคุณธนาธรถือแจ้งกรรมสิทธิ์ร่วมกับบุคคลออกบุคคลอื่น ซึ่งคุณธนาธรถือกรรมสิทธิ์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตรงตามที่ ในใบที่ ที่จดทะเบียนที่เกาะคุกนั่นแหละก็คือถือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นายธนาธรเนี่ยแจ้งถือครองเรือยอชต์มูลค่า สิบ ล้านบาทที่แจ้งกับปปชเนี่ยนะครับ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับแล้วไม่ได้ระบุว่า เรือยอชต์ที่ถือครองนั้นเป็นรุ่นใดยี่ห้อใด แต่สิ่งสำคัญครับคุณผู้ชมเมื่อไปตรวจสอบในใบ Cook Island Certificate เนี่ยนะครับ of Registry หรือว่าวันที่ลงทะเบียนเนี่ยนะ มันไม่ใช่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ มันเป็น ยี่สิบ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งปรากฏชื่อนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยนะฮะพร้อมกับที่ตั้งบ้านเลขที่เข้าไปถือหุ้นเรือยอชต์ซินเวสตาจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร่วมกับน้องชายก็คือนายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนที่เกาะคุก ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม นั่นหมายความว่าการแจ้งบัญชีทรัพย์สินต่อปปชที่ระบุว่าถือครองเรือยอชต์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่ปรากฏในใบ Cook Island Certificate of Registry ซึ่งระบุวันลงทะเบียนคือ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งระยะเวลาห่างกันเกือบ แปด เดือน คือถือครองมาก่อนหน้านั้น แต่แจ้งปปชถือครองทีหลังเกือบ แปด เดือน ดังนั้นเนี่ยนะครับ ตรงนี้เลยกลายเป็น สิ่งที่น่าสนใจว่าหลังจากนี้ใครจะจับเอาประเด็นนี้เนี่ยนะครับ ไป ยื่นต่อปปชต่อหรือไม่ ว่าการแจ้งบัญชีทรัพย์สินของนายธนาธรก่อนรับตำแหน่งสสเนี่ยนะครับ มัน ไม่ตรงข้อเท็จจริง ต้องดูนะครับ แต่ว่าในโลกออนไลน์ตอนนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันยับเลยทีเดียว จากกรณีที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ กลุ่ม ที่ออกมาชุมนุม ชอบตะโกน ภาษีกูภาษีกู แต่ว่าเรือลำนี้จดทะเบียนในต่างประเทศเนี่ยนะฮะกลุ่มคนเหล่านี้จะไปตะโกนให้กับนายธนาธรด้วยหรือไม่ว่าภาษีกูภาษีกูเนี่ยนะฮะเพราะ นี่หลายคนก็ตั้งประเด็นเหมือนกันว่าการไปจดทะเบียนที่เกาะคุกเพื่อต้องการเลี่ยงภาษีหรือไม่ เอาละครับนี่กลายเป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจ ต่อจากนี้รอนะครับว่าคุณธนาธรจะออกมาตอบเรื่องนี้อย่างไรและจะมีใครไปสานต่อเรื่องกับปปช.เกี่ยวกับการแจ้งบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จหรือไม่ครับ